ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ก็วันนี้บ่ายๆ ครับ บ่ายๆ ก็เดินทางมามัสยิดนะครับ ก็วันนี้ตรงกับวันศุกร์ มามัสยิดเมืองคอนนะครับ ในเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินจากโรงแรมไปมัสยิดก็ประมาณสัก 800 เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมบรรยากาศในมัสยิดพร้อมๆ กันนะครับ มา ครับ ก็ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงมัสยิดเมืองนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดินมาจากโรงแรมนะครับ ประมาณ 800 เมตร หว่างจะถึงก็โอเคนะครับ แต่เราลงเลเราเดินได้ มามัสยิดเดินไม่ได้ปือ ก็วันนี้นะ พร้อมมาฟังคุตบะห์ที่น่าฟังที่สุดเลยครับ แล้วก็ตั้งแต่ที่ได้ฟังมาแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ น่าฟังหวาไหนๆ แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมและมาฟังกันเลยนะครับ คุตบะห์ในวันนี้นะครับท่านผู้ชม ว่าได้อะไรกลับไปมั่ง ก็มายังแล้วต้องให้ได้กลับไปสักอิดก็ยังดีนะครับท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ โอเค ไป
الله أكبر. الله أكبر.
لا إله إلا الله.
أيها الناس اتقوا الله.
นี่จะต้องมีการตักวาอย่างแท้จริง ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون และอย่าเพิ่งตาย อย่าตายนะครับ ตายไม่ได้ เว้นแต่เจ้าจะเป็นมุสลิม มุสลิมูน เจ้าจะเป็นผู้ที่นอบน้อม นั่นคืออัลกุรอาน อัลกุรอานบอกตั้งแต่ก่อนที่จะสร้างโลกขึ้นมา จนกระทั่งในสุดท้ายของวาระของโลก ก่อนที่จะกำเนิดโลก ระหว่างวิถีชีวิตทุกยุคทุกสมัย จนกระทั่งถึงวาระของโลกสุดท้าย นักวิชาการบอกว่า คนที่มีกะลิมะฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ แต่อ่านอัลกุรอานไม่ได้ อ่านอัลกุรอานไม่ได้ เป็นชีวิตที่ไร้ค่า เป็นชีวิตที่ไม่มีเกียรติ และเป็นชีวิตที่เกิดมา มันไม่มีคุณค่าอะไร สำคัญนะครับ นักวิชาการเขาบอกว่า บางคนบอกว่าเป็นชีวิตที่อัปยศ ถ้าอ่านอัลกุรอานไม่ได้ ฉะนั้นผมเนี่ยมีประสบการณ์เยอะ คนปากพนังเป็นมุอัลลัฟนะครับ ด้วยเวลาสั้นๆ ของคุตบะห์นะครับ ไม่เกิน 15 นาที จะเอาหัวข้อแล้วก็ให้พี่น้องต้องไปศึกษา แต่อย่าลืมว่าผมได้มาคุตบะห์แล้วมาเตือนพวกเรา เตือนผมและเตือนพี่น้องเรา โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของคนที่เป็นมุมิน ซิฟัตหนึ่งของคนเป็นมุมิน ในคู่มือชีวิตได้บอกไว้ว่าต้องเป็นคนที่ละหมาด ต้องเป็นคนที่ละหมาด และสัญลักษณ์หนึ่งของคนที่อีหม่าน นั่นก็คือคนที่เชื่อมโยงกับมัสยิด อันนี้ตรวจสอบตัวเองแล้วแหละ ว่าตัวเองนั้นมีหัวใจที่เชื่อมโยงกับมัสยิดหรือไม่ ลักษณะของคนอีมาน ส่วนหนึ่งหลายๆ ส่วน นั่นคือหัวใจเขาผูกพันกับมัสยิด อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานว่า إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. คนที่อีมานเนี่ยนะครับ เขาสร้างความเจริญให้กับมัสยิด นี่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งการสร้างความเจริญให้กับมัสยิดนั้นคือคนที่อีมาน คนที่ละหมาด พี่น้องครับ ละหมาดอย่างไรที่ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับ นี่คือเป็นปัญหาของพวกเรา บางคนบอกว่าทำไปเถิด ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์จะรับหรือไม่ ไม่ใช่ มีในกิตาบันเมากูตะ นี่คืออายะห์หนึ่งในหลายๆ อายะห์ แท้จริงการละหมาดนั้นถูกบัญญัติไว้บนมุมินผู้ศรัทธาตามเวลาที่กำหนด ฉะนั้นมุสลิมขาดละหมาดไม่ได้ แม้แต่วักตูเดียว อยู่ห้องไอซียูก็ต้องละหมาด เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราเชื่อมโยงอยู่กับพระองค์ เราเดินทาง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราละหมาด เราป่วย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราละหมาด เป็นการเชื่อมโยงระหว่างผู้สร้างฟ้าสร้างแผ่นดินกับบ่าวของพระองค์ ตามเวลาที่กำหนดด้วย ฉะนั้นใครที่ไม่ละหมาดซุโบฮ์เมื่อตะกี้นะครับ มันไม่มีขอเกี่ยวที่รับกับวักตูจุมอะห์ในวันนี้ ผมเคยอยู่ระนอง ผมเคยอยู่ระนอง ไปละหมาดวันอีดิน อีดินอัฎฮา อิหม่ามขึ้นมาเลย ใครบ้างที่ไม่ละหมาดซุโบฮ์เมื่อตะกี้ ฉะนั้นจะต้องละหมาดซุโบฮ์เสีย ถ้าหากว่าไม่ละหมาดซุโบฮ์ อิหม่ามประกาศเลยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบรับละหมาดของเราในวันนี้ ขนาดสุนัตอีดินอัฎฮา พี่น้องครับ ครึ่งมัสยิดลุกขึ้นเพื่อกอฎอ คิดว่าเขานอนหลับ ฉะนั้นตามเวลาที่กำหนด เสียดาย เรามาละหมาดจุมอะห์ แต่เราขาดซุโบฮ์ ท่านรู้ไหมว่าเราเนี่ยเป็นคนรวย แต่เราไม่รู้คุณค่าของเรา ว่าเราคือคนรวย รวยมากๆ ด้วย เหตุผลที่รวยมากๆ นบียืนยันว่าละหมาดสุนัตก่อนซุโบฮ์สองรักอะห์ดีกว่าโลกนี้และสิ่งที่อยู่ในนั้น ฉะนั้นปลาขาดน้ำไม่ได้ฉันใด มุมินขาดละหมาดไม่ได้ฉันนั้น ขาดละหมาดหมายถึงการตายของปลา และมุมิน มุสลิมขาดละหมาดก็เหมือนกับคนไม่มีชีวิตเดินอยู่ในผืนพิภพของอัลลอฮ์ ฉะนั้นมาดูว่า ละหมาดที่อัลลอฮ์รับคือละหมาดอย่างไร ละหมาดที่อัลลอฮ์รับ อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอาน إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر จำให้ดีนะครับ إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر แท้จริงการละหมาดนั้นจะต้องยับยั้งความชั่วและสิ่งที่น่ารังเกียจ นี่คือละหมาดที่อัลลอฮ์ต้องการ ละหมาดของเราจะไม่ซื้อลอตเตอรี่แล้ว ละหมาดของเราจะต้องไม่ไปเล่นไก่ชนแล้ว ละหมาดของเราจะไม่ไปเล่นวัวชนแล้ว ละหมาดของเราจะต้องไม่นินทาเพื่อนแล้ว ละหมาดของเราไม่ก่อความแตกแยกในผืนแผ่นดินนี้แล้ว ละหมาดของเราต้อง تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ละหมาดที่อัลลอฮ์รับคือละหมาดที่ชักชวนมนุษย์สู่ความดี และห้ามปรามการทำความชั่ว นี่คือละหมาดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับ พี่น้องครับ แต่สิ่งเหล่านี้เราไม่ค่อยได้พูดกัน เราไม่ค่อยคุตบะห์กัน เหตุผลนานๆ เราคุตบะห์กันครั้งเราก็ลืม 13 ปีที่มักกะฮ์ قولوا لا إله إلا الله تفلحوا 13 ปี ไปจัดระเบียบสังคมที่มะดีนะห์อีก 10 ปี อิสลามรุ่งโรจน์ อิสลามรุ่งเรือง จนกระทั่งว่าถึงมาในยุคปัจจุบัน ฉะนั้นสัญญากับตัวเองต่อไปนี้ว่า ละหมาดของเราเป็นละหมาดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องรับอย่างแน่นอน นั่นคือละหมาดของเราจะต้องไม่ทำความชั่ว และสิ่งที่น่ารังเกียจเราก็ไม่ทำแล้ว ก่อนที่ชีวิตของเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ إنا لله وإنا إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة.
จากมัสยิดครับ ออกไปก็โรงแรมก็หลายโลนู่น ไกลประมาณ 600-700 เมตรนะครับ เพราะว่าลงเลเขาเดินได้ 600-700 เมตร มามัสยิด 600-700 เมตร ใครจะเดินไม่ได้ เราต้องเดินได้นะครับ โอ้โห หลาย สถานีรถไฟนะครับท่านผู้ชม นู่นไกลประมาณ 800 เมตร เกือบโลครับท่านผู้ชม ก็นี่ครับ ละหมาดเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ มัสยิดนครนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เดินทางหลบโรงแรม โอเค หาหนมสักกล่องละ เดี๋ยวไปกินเล่นเนาะ ครับ ต้องเดินไม่รอด ต้องแวะซื้อหนมก่อน กลับมาจากมัสยิดนะครับ นี่แวะซื้อหนม ปังหอมกรุ่นเลย อ๋อ อดไม่ได้เลยต้องซื้อครับ เดินทางนู่นหลายโล ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ไม่ใช่หลายโล 800 เมตรครับ 800-900 เมตร สถานีรถไฟนะ โอเคนะครับ เลยครับ เดี๋ยวเมื่อยังไกลเลย นู่นป้านกูโบ ป้านกูโบนะครับ กูโบอยู่ด้านหน้าครับ ก็นู่นอยู่สถานีรถไฟครับ ก็เดินมานู่นจากมัสยิดนะครับ จากมัสยิดก็ประมาณหลายโลแล้ว ไม่ใช่หลายโลครับ หลายเมตรแล้ว ก็ประมาณ 800 ครับ 800 โอเค ถึงโรงแรมนะครับ ป้ายรถก็มีนะครับ ร้านสติ๊กเกอร์ ร้านป้ายรถ ระวังทางหลบครับ อ้อยพี่น้องเออ พอไม่ได้ใส่เกงใน เดินไปอ้อยตรงนั้น ไกลแล้ว